สวัสดีค่ะ เอาใจสายคอกเพลาลอยบ้างนะคะสำหรับวันนี้เนาะห่างหายไปนานเลยสำหรับคอกเพลาลอยนะคะ ลูกค้าจ๋า วันนี้มาแล้วมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคอกเพลาลอย ใครที่กำลังตามหานะจ๊ะ สีน้ำเงินเข้าใหม่เอี่ยมๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้เนาะประวัติดีฟรีดาวอีกเช่นเคยนะคะท้าแบบสิ้นปีนี้ให้โปรโมชั่นค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะสำหรับคอกเพลาลอยแล้วก็แบรนด์อื่นๆก็ให้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะจ๊ะต้องก้าวต้องก้าวเข้ามาแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ แล้วที่สำคัญเนาะรถปี สองพันสิบห้า เท ลูกค้าจ๋ายอดจัดอยู่ สี่แสน ต้นๆนะคะ ได้คอกเพลาลอยส่งค่างวดในราคาประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะคะสำหรับตัวนี้เนาะได้แบบรองรับน้ำหนักเยอะด้วยไปใช้ในสายงานสายอาชีพของลูกค้านะคะเนาะเกินคุ้มค่ะ ราคานี้เนาะ ส่วนใหญ่คอกเพลาลอยเนี่ยลูกค้าจะส่งงวดแบบค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็ต้องมีดาวมีอะไรด้วยเนาะยุ่งยากไปหมดเลย ลูกค้าจ๋าสำหรับจีระศักดิ์ยนตกิจของเราไม่ต้องดาวนะคะ มาเอารถไปขับเลยค่ะ รับรองว่า ดีแน่นอนนะคะ คันนี้ให้อะไรมาบ้างไปดูกันดีกว่าสำหรับตัวนี้รองรับน้ำหนักได้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าน้องเป็นเพลาลอยและเรียบร้อยนะคะบรรจุได้ห้าตันอัพเลยลูกค้าจ๋าอยากใส่เท่าไรอัดให้เต็มไปเลยนะคะแหนบใหม่เพลาลอยใหม่ยางใหม่อ่าด้วยความที่ว่าใหม่ทั้งหลายเนาะเป็นกระทะบรรทุกด้านหลังด้านหน้าจะเป็นแม็กซิ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะ ก็แอบใส่อะไรให้มันดูสวยงามขึ้นมาให้เพิ่มนะคะสำหรับแม็กคู่หน้ารองรับได้น้ำหนักเยอะเหมือนกันนะคะ ลูกค้าไม่มีผลกระทบแน่นอนว่ามันเป็นคู่หน้าเนาะ อันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าในกรณีจัดเอกสารฟรีทุกอย่างเลยค่ะ ไม่เสียอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้าเอกสารครบมาเอาไปขับได้เลยจ้ะ สำหรับคันนี้เครื่อง สามพัน ซีซีนะคะ ลูกค้าแจ้งวิศวะลงเล่มแล้วเรียบร้อยเอาไปลุยงานเลย มีหน้าที่มาจัดไฟแนนซ์เสร็จปุ๊บอนุมัติออกขับได้เลยค่ะ ลูกค้าเอกสารทุกอย่างในการจัดลงเล่มคอกเพลาลอยทุกอย่างทางร้านจัดให้เรียบร้อยนะคะ ให้มันจบครบในที่เดียวเลยเนาะลูกค้ามีหน้าที่เอารถไปทำมาหากินอย่างเดียวพอนะคะ คันนี้จอดสาขาปากช่องนะคะ ลองเข้ามาดูรถก่อนได้นะจ๊ะคอกใหม่ คอกใหม่แข็งแรงทนทานหนาอย่างดี ลูกค้าจ๋าสามารถใช้ยึดลวด ยึดโซ่ยึดอะไรได้หมดเลยสำหรับตัวคอกตัวนี้นะคะ ใส่เสริมก็ได้นะ บางท่านจะมีขนคนงานที่จะใส่เป็นแท่นเหล็กหรือแผ่นแผ่นไม้เนาะประมาณนี้ใส่ได้รองรับน้ำหนักได้เยอะ คุณให้คนงานนั่งไปเลยค่ะลูกค้า นั่งเท่าไหร่ก็ไม่ยุบไม่หักไม่งอแน่นอน การันตีเลยนะคะ ใส่อย่างดีให้ แล้วไม่ได้ใส่คอกเก่าด้วยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งคอกใหม่แล้วเรียบร้อย ส่วนเหล็กค้ำด้านท้ายนะคะ มี safety ให้อีกอ่าเผื่อไปขนในหนาขนฟาง ขนอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้นะคะสำหรับตัวนี้มี safety ให้เรียบร้อย ให้ไปสองอันเลยนะคะสำหรับตัวเหล็กด้านท้ายนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ลูกค้าจ๋าราคานี้มีเข้ามาบ่อยๆนะ ส่งงวดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเองอะลูกค้าเอ๋ยมาเอาไปขับเถอะได้คอกเพลาลอยขนาดนี้ราคาดีแน่นอนนะคะ มีประกันให้นะคะสำหรับตัวรถยนต์ไม่ต้องกลัวนะ ยางซีรีส์ยางของเราตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสองสองห้าเจ็ดห้านะคะ อาร์ สิบสี่ นะคะสำหรับตัวนี้เนาะเป็นยางมิชลินค่ะคู่หลัง คู่หลังใส่เป็นมิชลินให้นะจ๊ะเดี๋ยวให้ตากล้องซูมให้ดูเลยว่ามิชลินจริงๆไหมนะคะ ลูกค้าจ๋า ใส่เป็นมิชลินให้เลยนะคะเผื่อไปบรรทุกค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่ารถคอกส่วนใหญ่อะจะต้องใช้งานเยอะอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นใส่ให้มันเต็มสตริงเนาะมิชลินขึ้นชื่อเรื่องในการรองรับน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ ที่ร้านส่วนใหญ่จะใส่เป็นตัวนี้ให้เนาะ เวลาขับเวลาบรรทุกเยอะๆมันจะไม่ร้อนนะคะ มันจะไม่ค่อยมีปัญหามากมายนะคะ เหมือนตัวอื่น อ่ะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่เราก็โฆษณาเพราะร้านเราใส่แบบอย่างดีให้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า แล้วใครอยากชมรถตัวจริงอยากมาสัมผัสในส่วนของตัวคอกมาลองโยกดูเนาะหรือว่าจะมานอนดูในส่วนของตัวเพลานะคะลูกค้าอันนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ มานอนดูได้เลยอยากดูอันไหนนะจ๊ะเปิดให้ดูทุกมุมทุกซอกเลย มาออกรถช่วงนี้ยังไปทำมาหากินทันแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลแบบว่าใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะบางท่านปีใหม่ไม่ได้หยุดงานทำงานยิงยาวเลยสายคอกส่วนใหญ่จะทำงานยิงยาวจริงๆนะคะเราเข้าใจ ออปชั่นภายในเน้นแอร์เย็นเนาะ ขึ้นของหนักๆแล้วถ้าแอร์ไม่เย็นนี่หงุดหงิดแน่นอนลูกค้ารับรองว่าคันนี้แอร์เย็นฉ่ำหนาวแน่นอนอ่ะไม่ใช่เฉพาะหน้าหนาวหน้าร้อนก็หนาวค่ะไม่ต้องเปิดสุดนะคะสำหรับตัวนี้ สไตล์ของตัวเบาะให้เป็นหนังเผื่อไปใช้งานเจอคราบเปื้อนหรือว่าเวลาเราไปแบกของเราไม่ได้ไปมี safety อะไรมากมายเนาะตัวนี้ก็จะดูแลทำความสะอาดง่ายสเตย์คลีนทั่วไปก็เช็ดได้น้ำยาเช็ดหนังก็เช็ดได้นะจ๊ะลูกค้าจ๋าเครื่องเล่นก็ติดทุกจุดเนาะสำหรับลูกค้าที่อยากได้คอกเพลาลอยคันนี้นะคะโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทค่ะลูกค้าออกรถไม่ต้องใช้เงินมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะคะแบบรัวๆเลยสำหรับตอนนี้เนาะ สำหรับลูกค้านะคะที่ประวัติดีมันจะมีดีประเภทที่แบบว่าดีสามารถจัดเกินได้ค่ะลูกค้า เนาะอันนี้จัดเกินได้เราก็ทำให้นะคะเนาะ ไม่ต้องกลัวเลย ในส่วนของภาษีพรบหรือในส่วนของตัวประกันรถยนต์นะคะ ส่วนใหญ่เราซื้อให้เลยลูกค้าไม่ต้องไปทำเองนะคะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิเราทำให้เลยนะคะ ประกันพรบนะคะ ซื้อซื้อทุกอย่างให้ครบเรียบร้อย ลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์แล้วก็เอาไปขับได้เลย เออ สเต็ปเทพขนาดนี้นะคะ ต้องมาหาเราแล้ว ถ้าใครอยากได้เป็นตัวอื่นเรามีรีโวนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีคอกเพลาลอยดามกระบะเสริมแหนบทุกอย่างนะคะ บรรทุกจากศูนย์ อันนั้นชุดแต่งจะออกจากศูนย์นะคะ ลูกค้าจ๋า แต่คันนี้จะเป็นทางร้านจัดใส่ให้จัดทรงใส่เพลาใส่คอกใส่แหนบนะจ๊ะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่เรามีให้นะคะสำหรับสายบรรทุกก็คือจะเป็นตู้ทึบ ตู้ทึบเรามีค่อนข้างหลากหลายให้แต่ละแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าเผื่อใครหาตู้ทึบอยู่ก็ลองมาจัดไปได้นะคะ เดี๋ยวจะมีถ่ายรูปให้ดูนะคะลูกค้าลองเข้ามาคุยกันก่อนได้ว่าตู้ทึบมีสเต็ปประมาณไหนนะคะ ส่วนใหญ่รถใหม่เยอะมากลูกค้าสำหรับตอนนี้ ส่วนรถเก๋งนะคะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นรถแลกแจกแถมค่ะ ลูกค้าหารถกลับบ้านนะคะ จะได้นั่งสบายๆกันเนาะส่วนรถนะคะจากยอดจัดค่อนข้างเยอะมาก ส่วนรถเอ่อตัวอื่นเนาะเราก็มีปรับราคาลงอีกเยอะเช่นกันนะจ๊ะไม่ต้องกลัวเลย ตอนนี้มีปรับลดแลกแจกแถมโอ้โหสารพัดเลยลูกค้าบอกตรงๆนะคะ ได้เข้ามาเยอะจริงๆสำหรับตอนนี้นะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ ยังจอดอยู่สาขาปากช่องอยู่จอดอยู่บริเวณโซนด้านในของร้านนะคะเผื่อใครมาจอดหน้าริมฟุตบาทแล้วหาไม่เจอเนาะเดี๋ยวจะคิดว่ามันไม่อยู่นะคะ ด้านหลังร้านนะคะ ยังมีรถอีกหลายคันที่ยังไม่ได้เอาออกไปโชว์เนาะพื้นที่หน้าร้านจะค่อนข้างเต็มนิดนึงนะจ๊ะลองเข้ามาดูก่อนได้เด้อ ลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้ก่อนจะหนีไปเนาะฝากเต็นท์จีรศักดิ์ของเราไว้ด้วยนะคะ อยู่ติดกับตลาดสดมิตรภาพออกง่าย ผ่อนสบาย แน่นอนไม่ต้องกลัวค่ะลูกค้าจัดเต็มแบบจุกๆ อยากได้แบบไหนทักหาเราสิคะเนาะร้านเปิดทุกวันส่วนในเรื่องของการแชทนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม มีแอดมินคอย support ตอบตลอดเวลานะคะ ลองทักหาได้นะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาให้ดูตู้ทึบนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเซิร์ฟๆให้ดูก่อนดีกว่านะคะว่าเรามีตู้ทึบอยู่เป็นตัวไหนอ่าเดี๋ยวลองเอียงกล้องให้ดูก่อนที่จะจบไลฟ์สดนะคะเผื่อใครอยากได้เนี่ยน้องๆป้ายแดงหลุดมาใส่ตู้โดยตรงจากเรานะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ให้ใหม่รถใหม่ยางใหม่แม็กใหม่คันนี้คือเนียบสุดๆขับดีนิ่มสุดๆเลยนะจ๊ะอ่าให้พอดูแบบเราเราใจก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ